เทศกาลดนตรีไม่สูบไม่ดื่มไม่เสพโคตรอินดี้ 9 หาดใหญ่
พวกเราสี่คนจำปูนครับ แล้ววงจำปูนเป็นวงอะคูสติกป๊อปนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากรายการโคตรอินดี้นะฮะเทศกาลดนตรีที่สุดยอดมาถึงหาดใหญ่กันได้นะครับ แต่ว่าเห็นแปลกหน้ากันแบบนี้นะครับจำปูนจริงมีแค่2คนนะฮะครับผมนะครับสองคนนี้คือจำเป็นนะครับผมวันนี้มาในนามจำเป็นครับ ครับผม คุณโอมคิดว่ายังไงฮะกับประเด็น คอนเสิร์ตนี้ไม่สูบไม่เสพไม่ดื่ม
เป็นโครงการที่ ทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดครับ ดีมากครับ
คิดยังไงฮะไม่สูบไม่เสพไม่ดื่ม
เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับต้องวัยรุ่นไทยต้องสุขภาพแข็งแรง
ทำแว่นนิดนึง พี่ไงฮะ
ก็เป็นนโยบายที่ดีครับผมขอให้ประเทศไทยจงเจริญครับ
เป็นกิจกรรมดนตรีที่ทำให้เห็นว่าความสร้างสรรค์แล้วก็ดนตรีเนี่ยมีพลังในการเปลี่ยนแปลงวัยรุ่นมีจริงครับผมขอบคุณมากรายการมีอีกนี้ต้องมีอีกครับ แล้วพวกเราคิดยังไงพวกเราคิดยังไง กับประเทศไทยสันติภาพจงบังเกิดนะเราจะบังเกิดได้ยังไงคุณโฮมครับ
กูไม่รู้ครับ
คุณจีคิดว่าไงฮะ สันติภาพจงบังเกิดได้ยังไง ใจต้องสามัคคี เมื่อกี้กันคุณเอฟครับ
เราสันติภาพจงบังเกิดด้วยให้เสียงเพลงเรากล่อมเกลาจิตใจให้เราจงเจริญครับ
วันนี้นอกจากเสียงเพลงแล้ว หน้าตาอันดูเป็นมิตรที่สุดในงานของเรานะฮะผมยืนยันว่าวงเราอาจจะเป็นหนึ่งใน 100% ที่หน้าตาเป็นมิตรมากมากนะฮะในงานนี้
ครับผม
สันติภาพจะบังเกิดแน่นอนครับผ่านเสียงเพลงของจำปูนนะเดี๋ยวมีความสุขกันแน่นอน
เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่มาอย่างต่อเนื่อง นะครับ จากคน 500 คน นะครับ จนมาณการทำงานปีที่ 10 ของเรากับตอนที่ 9 ซึ่งเป็นชื่อตอน ที่เราตั้งใจจริงๆว่าเราอยากจะทำชื่อตอนนี้ในปีนี้ นะครับ ก็คือชื่อตอนในปีนี้ว่าประเทศไทยสันติภาพจงบังเกิด
ครับ
เนื่องจากพวกเราเป็นวัยรุ่นนะครับ คนรุ่นใหม่ อยากจะมีพื้นที่ที่จะพูดเรื่องเกี่ยวกับสันติภาพบ้าง นะครับ ให้ทาง พี่ป้าน้าอานะครับ ทางสังคมได้รู้ว่า เราก็มีส่วนร่วมได้เหมือนกัน โดยมีเสียงเพลงเป็นสื่อกลาง นะครับ
ดนตรีนะดนตรีมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตวัยรุ่น ครับ วัยรุ่นคือ วัยของการเปลี่ยนแปลง เรามองแล้วว่าศักยภาพของวัยรุ่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ต่างจังหวัดเป็นวัยรุ่นที่สามารถแสดงออกได้ มากมายเทียบเท่ากับวัยรุ่นในกรุงเทพนะครับ เพราะฉะนั้นการจัดงานของโคตรอินดี้จึงได้เกิดขึ้นในปีนี้ แล้วก็ถ้าเผื่อจะ ไม่สมบูรณ์เลยถ้าเผื่อขาดไทย PBS เพราะฉะนั้นจิตใจอันสวยสดงดงามคนที่มีดนตรีในหัวใจจึงเป็น คนที่น่ายกย่องแล้วถ้าเผื่อทุกคนมีดนตรีในหัวใจแบบนี้ เราไม่ต้องมารบราฆ่าฟันกันไม่มีความขัดแย้ง ครับก็ขออวยพรให้ทุกๆคนสนุกกับงานเทศกาลโคตรอินดี้ในวันนี้อย่างเต็มที่
วันนี้ แม่เป็นงานที่มันจริงนะครับ เพื่อให้น้องๆนะครับได้ปลดปล่อยในโลกแห่งความฝัน โลกแห่งความเป็นจริงโลกดนตรีครับก็ขอให้ได้สนุกสนานนะครับโดยโลกแห่งความรักโลกแห่งสันติสุข โลกที่สนุกสุขสันต์หรรษาโดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด โรคที่ไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์โรคที่ไม่ต้องพึ่งบุหรี่ต้องขอชมเชยจริงๆนะครับเพื่อไม่เสียเวลา น้องๆจะได้มัน
ครับ
ครับตบมือดังๆให้กับสสสอีกครั้งปีหน้ามา
โอเค
นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว เปิดงานโคตรดีโคตรมันนะวันนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับท่านเสรีพานิชกุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงไทยเซา
ไทยเซาครับ
ผมแชมป์ CN ครับไทยเซา
ยาเคทูจากไทยเซาค่ะ
ผมเกมแจนดอกจากไทยเซาครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับงานนี้นะคะเป็นงานเทศกาลดนตรีที่เปิดโอกาสให้ ดนตรีหลากหลายแนวมารวมกันเพื่อแสดงความสามารถให้เพื่อนๆทุกคนได้ รู้ว่าเราก็มีของเราก็มีดีเราก็ต้องโชว์ออกไปใช่ไหมคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะเล่นดนตรีกันอย่างไม่เสพยาเสพติดไม่ นำสิ่งอบายมุขทั้งหลายมาเป็นข้ออ้างในการบอกว่า มันช่วยสามารถทำใทำให้เราเล่นดีขึ้นทำให้เรามีอารมณ์ร่วม ซึ่งความจริงแล้วคือว่าเรามีดนตรีอยู่ในหัวใจเราไม่จำเป็นต้องพึ่งสารเสพติดก็ได้ค่ะก็ อยากให้ทุกคนในประเทศไทยแล้วก็รักกันมีสันติ เข้าใจกันและกันแล้วก็มี เขาเรียกเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะเราฟังความคิดเห็นคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ไม่แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายค่ะอยากให้ทุกคนรักกันค่ะทุกอย่างเริ่มได้ที่ตัวเราค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวงสิวครับผม มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ผมไนท์วงสิวครับ
ผมโต๊ดร้องนำครับผม
ผมเดฟมือกีตาร์โซโล่ครับ แม็กกีตาร์ขอครับ
ครับผมโดวงสิวครับเล่นเบสครับผม
ครับผมก็สำหรับวงเรานะครับ ก็วันนี้ได้มา เล่นที่นี่ครับก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่าคอนเซปต์ที่ว่าไม่สูบไม่ดื่มไม่เสพนะครับ เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ ถือได้ว่าเป็นสโลแกนที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ รายการนี้นะครับ แล้วก็ อยากจะเชิญชวนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีความสามารถนะครับในการด้านดนตรีนะครับ หรือด้านไหนก็ได้นะครับ โดยไม่ต้องพึ่ง พวกเหล้าบุหรี่นะครับผมสามารถเล่นแล้วก็
มันกันได้
มันกันได้ครับผมมันกันได้โดยไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์นะครับผม
ใช้อารมณ์ศิลปินดีกว่าใช้อารมณ์น้ำเมา
ใช่ครับใช่ครับผม ก็ วันนี้นะครับวงเราก็ ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดวงศิวเอ้ยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยแล้วกันนะครับ <laughs> จังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะกันครับผมก็ขอกล่าวกันว่าดีใจมากนะครับที่ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้นะครับผม
ครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่จัดงานดีๆอย่างนี้พวกเราได้มาโชว์ฝีมือครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพวกเราวง Sleep of Death ครับ
ผมครับมือกีตาร์โซโล่ครับชื่อกดครับ
ชื่อกอล์ฟครับร้องนำครับ
ครับผมบาส Sleep of Death นะครับมือเบสนะครับผมครับ
ปุ้ยครับกีตาร์ rhythm ครับ
ส่วนผมชื่อนกครับมือกลองครับ
พวกเรามาจากสงขลานะครับ พวกเรา มีความรู้สึก ยินดีมากครับที่ได้มาเล่นในงานโคตรอินดี้ พวกเรารู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ดีมากนะครับในคอนเซปต์งานที่ชื่อว่า ไม่สูบ
ครับไม่สูบไม่สูบไม่เสพไม่ดื่มนะครับคอนเซ็ปต์ของงาน
ครับ คือการที่พวกเราไม่สูบ ไม่ดื่มไม่เสพเนี่ย สามารถทำให้เรามามันกันได้แน่นอนครับและก็ พวกเราอยากให้เกิดสันติภาพนะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่กดดันกันและก็ยอมรับสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนครับ
เคารพสิทธิมนุษยชนนะครับก็อยู่ร่วมกันอย่างเป็นพี่เป็นน้องนะครับอย่างมีความสุข ให้เกียรติกันนะครับ
ครับ
ก็ประเทศเราก็จะ มีความสามัคคีกันเยอะกว่านี้นะครับ
ไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวกนะครับครับผมพวกเราก็ขอฝาก ชื่อวง Sleep of Death ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว สงขลาอำเภอหาดใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้เรามากับกิจกรรมวันโคตรอินดี้ของนักดนตรี จากปากใต้บ้านเราหลายๆวงวันนี้ผมในนามของ ในวงพีริโอแบนด์เป็นคุณพ่อของน้องทูไนท์ก็เลยมาเชียร์ พวกเราด้วยดูในงานและรู้สึกว่า happy ที่มีรายการจัดดนตรีแบบนี้วันนี้เราเลิกดื่มเลิกสูบเลิกทุกอย่างผมคิดว่าโครงการแบบนี้มันน่าจะจัดบ่อยๆจัดให้สำหรับคนหาดใหญ่จัดให้คนทุกๆที่ผมเชื่อว่าถ้าเรามีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆคนรักดนตรีคนรักแบบนี้ผมเชื่อว่า ในเรื่องยาเสพติดเรื่องกินเหล้าเรื่องต่างๆเพราะว่ามันน่าจะหมดไปและอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นโครงการของโคตรอินดี้ผมเชื่อว่าประเทศของเรานั้นตอนนี้กำลังมีความแตกแยกกันมากมายกับระหว่างประเทศในประเทศเองของเราถ้าเรารักกันในประเทศของเราก่อนจะรักประเทศนอกผมเชื่อว่าไม่ยากแต่ขอให้คนไทยด้วยกันคนที่อยู่ในประเทศไทยต้องรักกันให้มากก่อนถ้าพวกเรารักกันมากเลยผมว่าเสรีภาพในเพื่อนบ้านมีแน่นอนอาดัมเชื่อแบบนี้ครับและก็ยกมือให้สลับวันนี้โคตรอินดี้ว่าสุดยอดจริงๆมีน้องสุดยอดครับ
เทศกาลดนตรีไม่สูบไม่ดื่มไม่เสพโคตรอินดี้ 9 หาดใหญ่ ตอนประเทศไทยสันติภาพจงบังเกิดเสาร์ที่ 5 ตุลาคม ศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองศิริราชสมบัติ 60 ปี จังหวัดสงขลา 3 เวที 30 วงดนตรี ศิลปินรับเชิญกล้วยไทยและวงจำปูน ประตูเปิดบ่ายโมงเป็นต้นไป บัตรราคา 150 บาท ขอขอบคุณสสส สคล ปปส ไทย PBS เจอกันแน่ทำแม่ให้มา